อันนี้เป็นวันที่สามนะคะ day three day three ของการกินกาแฟ ควบคุมน้ำหนัก มันเหนียวมาก ไม่มีตะไคร้ต้องระวัง อืม โอเค เปิดได้แล้ว This is my day three with this coffee. Control your hungry control and food weight. So proof with me is work or not work. ของวันที่สามแล้วจ้า เพื่อนถามมาว่า ดื่มแล้วระบบขับถ่ายเป็นไงยังมันดีไหม คือปกติก็เป็นคนที่ถ่ายถ่ายดีถ่ายประจำ แต่จะถามว่าดีไหมการที่เราถ่ายแบบ อ่า ยังไงอะ คือถ่ายบ่อยในแต่ละวัน แต่เมื่อเช้านี้ อืม ถ่ายแบบ ยังไงอะ มันไม่ มันไม่ถึงขนาดเหลว เหมือนกับที่เคยถ่ายปูดปัด ถ่ายนะคะ ถ้าเปรียบเป็น เอ่อ ขี้หมาขี้แมว อะไร น่าจะประมาณนั้น แต่ไม่ ไม่ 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 ไม่ประมาณนั้น <laughs> sorry <laughs> มันไม่ได้แข็งขนาดนั้นนะคะ อืม แต่เมื่อเช้านี้ถ่ายโอเคเลย อืม มันไม่ถ่ายปูดปาด เออ แต่อีกอย่างหนึ่งคือ หลังจากที่ทานกาแฟตัวนี้เข้าไป คือก็ ก็ไม่ ก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นเพราะว่า อ่า อ่า เป็นเพราะกาแฟตัวนี้หรืออะไรยังไง ปกติจะเป็นคนแบบว่า กินอะไรเข้าไป ทานอะไรเข้าไป คือมันจะ อ่า ท้องจะแข็ง จะอืด จะไอ้นั่นนู่นนู่นนี่นั่น แบบว่าเป็นคนเหมือนกับ อ่า เขาเรียกอะไรอะ heartburn แล้วก็ เลอบอย อันนี้ไม่รู้นะคะ ว่ามันจะไปช่วย อะไรเกี่ยวกับลำไส้ของเราหรือเปล่า อืม ไม่รู้สึกว่า เออ ระบบลำไส้ของเรา อัน อันนี้ อันนี้หรือว่าเราจะไป อ่า มโน มโนเองหรือเปล่าไม่รู้ แต่ก็ แต่จะสังเกตตัวเองด้วยค่ะ จะสังเกตตัวเองด้วยว่า เออ อาการเหล่านั้นที่เราเคยเป็นมาเนิ่นนาน มันจะ มันจะช่วยไหม มันจะมีอาการอะไรออกมาไหม หรือว่าจะอาการมันก็จะเหมือนเดิม อันนี้ คือดิฉันต้อง สังเกตตัวเองอะค่ะ ว่าเป็นคน เป็น เป็นคนที่แบบกระเพาะไม่ค่อยดีอยู่แล้ว ลำไส้ลำไส้ระบบลำไส้ไม่ค่อยดี ทานอะไรกินอะไรเข้าไปคือท้องจะป่อง ป่องมากๆ จะโตแข็งเจ็บช่วงลิ้นปี่ เนี่ยค่ะ แต่เมื่อเช้านี้ โอเค ก็กินละ อันนี้ของวันที่สามนะคะ อันนี้ไม่ได้เขมวนะคะ แต่ตื่นเช้ามาก็โอเค เราก็มัน อ่า คือเมื่อเช้านี้คือจะเป็นคนแบบว่าตื่นเช้ามาเนี่ย คือมันก็จะแบบว่าอะไรอะ เขาเรียกว่ายืดเส้นยืดสายนะคะ ก็จะทำนู่นทำนี่ไปนิดๆหน่อยๆ คือเราแบบ คือสายออกกำลังกายแต่ไม่รู้ออกยังไง <laughs> ถึงได้ปล่อยให้ตัวเองอ้วนขนาดนี้ <laughs> นะคะ อืม ก่อนไปทำงาน <laughs> เนี่ยตื่นมาบางทีก็สควอตมั่งอะไรมั่งก็ช่วยช่วยไป คือปกติมันก็ทำอยู่แล้วนะ แต่ไม่เคย อ่า คิดที่จะทำอันนี้คือแบบเราทำให้ดูเฉยๆ โอเค อันนี้คืออยู่บ้านค่ะ ก่อนออกไปทำงาน ก็เลยมี มี มีเวลาใช้เวลาก่อนดื่มกาแฟ <laughs> บิดตัว สักหน่อย อืม นิดๆหน่อยๆ โอเคละ <coughs> ก็จะนั่งดื่มกาแฟแล้วนะคะ นะคะ อันนี้ของวันที่สามนะคะ อืม รสชาติ คือรสชาติมันจะหอม หอม หอม ไม่มันมาก คือมันไม่หวานไม่อะไรเลย เพราะว่ามันไม่มีน้ำตาลนะคะ หรือว่าน้ำ เอ่อ น่าจะไม่มีน้ำตาล น้ำตาลน้อยก็ไม่รู้นะ อืม ก็ ลองติดตามดูค่ะ ติดตามดูว่ามันจะ เป็นยังไง ใครที่อยากลดน้ำหนักนะคะ ใครที่ทานกาแฟได้ ทีนี้ว่า ตัวกาแฟนะคะ เห็นน้องเขาบอกว่า ใครที่เป็น ความดัน เป็นโรคความดัน มีโรคประจำตัวเนี่ย คือต้องปรึกษาแพทย์ก่อนนะคะ ว่าทานได้ไหม อืม มันมีหลาย หลาย หลายโรคอะค่ะ คนที่ เอ่อ ถ้าจะดื่มตัวนี้ ก็ต้องปรึกษาแพทย์ก่อน ดิฉัน เอ่อ ฉันเองก็ไม่ได้ ในปีนี้นะคะ ปีก่อน ปีก่อนคือตรวจสุขภาพประจำปี แล้วก็ไม่ได้มีโรค เอ่อ เหล่านี้นะคะ มันไม่มี ไม่มีโรคอะไรเลย แต่มาปีนี้ยังไม่ได้ตรวจ ยังไม่ได้ตรวจสุขภาพประจำเด็ก ประจำปี คง คงไม่มีค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้จ้า